สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ ก็ได้มีโอกาสเข้าไปฟังไลฟ์ย้อนหลังของอีสำลีนะ กระแดะมากเลยว่ะ กระแดะยังไงเหรอ กูเป็นคนชัดเจนอยู่ตลอดนะ ตั้งแต่กูทำคลิปดราม่าเนี่ยมา กูชัดเจน ว่าหนึ่งกูด่ามึงเพราะอะไร สองกูด่าแม่นอกไส้มึงเพราะอะไร มีคนมากมายที่ด่า ทำไมต้องด่าตอบโต้แค่อีปอบนี้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันด่าแม่กูไง มึงไม่รู้เหรอ แล้วมึงบอก FC มึงว่า มึงเนี่ยไม่เคยด่าใครก่อน ไม่เคยไปละลานใครก่อน มึงมาฟังกูนะอีสัตว์ มึงหรือกูละลานก่อน มึงเหรอไม่เคยด่าก่อนแล้ว พวกนั้นไม่รู้เป็นอะไร หนูก็ไม่เคยไปว่าให้พวกเขาก่อน หนูก็ออกมาปกป้องสิทธิ์ กูก็ออกมาปกป้องสิทธิ์ของกูนี่ไง อันดับแรกนะทำไมกูถึงออกมาด่ามึง อีสำลี เพราะมึงหาว่ากูขโมยกำแพง ทั้งที่กำแพงกูยังไม่ได้สร้างเลย มึงเป็นคนสร้างกำแพง มึงหาเรื่องไง มึงใส่ความกูไงที่กูออกมาด่ามึงอยู่เนี่ย กูไม่มีหรอก ด่าไม่มีเหตุผลแล้ว ถ้ามึงไม่มาแขวะกูก่อน มึงไม่มาว่าให้กูก่อน กูจะไม่ด่ามึงเลย แล้วแบบนี้นะเหรอที่มึงบอกว่า หนูไม่เคยไปว่าให้พวกเขาก่อน หนูไม่เคยไปว่าให้พวกเขาก่อน กูจะบอกมึงให้ มึงแขวะกูเรื่องกำแพงไง มึงใส่ร้ายกูเรื่องกำแพงไง กูนั่งอยู่ตรงนั้น นั่งฟังมึงพูดผ่านโทรศัพท์ มึงใส่ร้ายกู กูก็ออกมาด่ามึง นี่ไงชัดเจนพอไหม เหตุผลพอไหม มึงบอกว่ามึงไม่ได้ด่าใครก่อน ไม่ได้ว่าให้ใครก่อน แล้วเพราะอะไรเขาถึงมาว่าให้หนู กระแดะตอแหลว่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ทำไมกูถึงด่าปอบอีเหลือง กลับมากระทบมึง อีสำลี เพราะปอบอีเหลืองด่าแม่กู ไม่ใช่ว่าปอบอีเหลือง พอไม่ใช่ว่ากูเนี่ยไปด่าแม่ปอบอีเหลืองแล้ว เอาเลยตามสบาย ไม่ ที่ปอบอีเหลืองด่าคือแม่กู กูจะไม่พูดหรอกว่าด่าตามสบาย กูมีความรู้สึกกูเป็นลูก กูก็ออกมาปกป้องศักดิ์ศรีแม่กูค่ะกูด่ามัน มันไม่รู้สึกเจ็บก็ช่างแต่ที่มันด่าแม่กูกูรู้สึกเจ็บ ถ้ามึงไม่รู้สึกเจ็บก็แล้วแต่มึงค่ะอีสำลี แล้วทำไมกูถึงด่ากระทบมึงเหรอ แล้วทำไมทุกคนหลายหลายช่องอาจจะด่ายายอาจจะนู่นนี่นั่นแล้วทำไมไม่ไปด่าเขา แล้วทำไมต้องด่าแค่ ปอบอีเหลือง เพราะข้อมูลทุกอย่างออกมาจากมึงไงอีสำลี แล้วมึงไปคอมเมนต์มึงไปให้กำลังใจกอดกอด ปอบอีเหลืองที่มันด่าแม่มึงอยู่เนี่ย กูเกลียดกูเลยด่า มึงเข้าใจไว้ด้วยนะต้นเหตุที่ด่า ไม่ใช่ว่ากูด่าโอ้อยากจะด่ามึงก็ด่าไม่ใช่ กูจะบอกมึงให้ไม่ใช่ว่ามึง ไม่ได้ไปละลานใครมึงไม่ได้ไปพูดให้ใครมึงไม่ได้ไปใส่ร้ายใครไม่รู้ทำไมเขาถึงมาด่าหนู อีตอแหลมึงฟังกู มึงหาว่ากูไปโกงกำแพงบ้าน กูก็ออกมาด่ามึง กูยังไม่ได้ด่ามากมายด้วยซ้ำนะมึงก็โพสต์ สุดท้ายเป็นไงแพ้ภัยตัวเองไง ภายใน30 วันมึงไม่ตัดหลังคาบ้านมึงไง แพ้ภัยตัวเองมึงก็ลบโพสต์เสร็จแล้วมึงก็ลบ หาว่าพ่อแม่ไม่รัก หาว่าพ่อแม่ทอดทิ้ง วันที่พวกมึงเลิกกัน ยายก็ตักเตือนหลาน มึงก็ไปต่อว่า ให้ยาย แล้วมึงก็ลบโพสต์ ถ้ามั่นใจถ้าคิดว่าตัวเองโดนกระทำมึงจะลบหาพระแสงอะไร ฮะ แล้วที่สำคัญนะที่กูออกมาด่าปอบอีเหลืองอยู่เปล่าๆบอกว่าโอ้โห คนไม่รู้จักกันไปด่ากัน ไม่รู้โลกเราไม่รู้โลกมันเป็นยังไงนะมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะไม่ใช่นะ กูจะบอกมึงให้ค่ะอีสำลี กูจะบอกมึงให้ เพราะมึงไปเห็นดีเห็นชอบ กับปอบอีเหลืองไงที่มันด่าแม่กู แม่กูก็คือแม่มึงค่ะ ถ้ามันด่ามึงกูจะไม่ว่าเลยกูไม่ออกมาตอบโต้ไม่ออกมาด่าปอบอีเหลืองเลยค่ะถ้ามันด่ามึง และที่สำคัญข้อมูลทุกอย่างที่ปอบอีเหลืองด่าคือเอามาจากมึงไง กูเลยด่ามึง เหตุผลพอไหม แล้วทำไมไอ้ไหลถึงด่าแต่มึงเหรออีสำลี มึงอยากรู้ไหมเพราะมึงให้ข้อมูลแต่ละช่องที่เขาด่าไอ้ไหลอะ ข้อมูลมันมาจากมึง มันก็เลยด่ามึงไม่ใช่ว่าไม่รู้จักกันแล้วไปด่าได้ยังไงโอ้โหโลกเราเปลี่ยนไปมากค่ะ เปลี่ยนไปแล้วไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เป็นอะไร มันเปลี่ยน ปากมึงอะ อยู่ไม่สุขจ้า อีสำลี มึงให้ข้อมูลเขาด่าไอ้ไหลไอ้ไหล มันรู้ไง ว่าต้นตอข้อมูลนี้มันมาจากไหน มันก็ด่ามึงไม่ใช่ว่าอยู่ๆอยากจะด่าก็ด่าไม่ใช่ แต่สำหรับกูกูชัดเจนตั้งแต่วันที่กูเริ่มด่ามึง ว่ากูด่าเพราะอะไร กูพูดตลอด แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ มันมี FC มึงบอกโอ้ย เข้ามาคอมเมนต์น่ะ อยากให้กูหยุดเหรอกูจะหยุดทันทีค่ะ ถ้ามึงหยุดด่าให้ข้อมูลเขาด่าพ่อด่าแม่ด่าวงตระกูล พอกูจะหยุดเป็นไงอะ อีสำลีมันก็ไม่ด่าพ่อด่าแม่ก็ไม่ให้ข้อมูลด่าพ่อด่าแม่แล้ว เป็นไงล่ะอีสำลีด่าเองเลยค่ะ หลังจากงานบุญน่ะมึงจำได้ไหม กูหยุดแล้วนะ กูจะไม่ทำคลิปแล้วแต่สุดท้ายมึงก็ออกมาบอกว่าอยากได้ใครเป็นพ่อเป็นแม่ทั้งที่พ่อแม่ก็นั่งหัวโดอยู่นั่นน่ะ งานบุญมึงอ่ะงานบุญลูกมึงอ่ะ อ้าวแสดงว่ามึงชอบให้กูด่านี่ ใช่ไหมสำลีมึงชอบให้ด่า แล้วกูบอกไว้เลยไม่ใช่ว่าไม่รู้จักกันแล้วอยากจะด่าก็ด่า มันมีสาเหตุมันมีต้นตอมันมีที่มาที่ไป อยู่ดีๆโอ้กูจะไปด่าอีปอบนั้นได้ยังไง กูจะบอกมึงให้มึงไม่ใช่มึงก็เรียนมาไม่ใช่ปัญญาอ่อน มึงรู้นี่ ว่าปอบอีเหลืองกำลังด่าแม่มึงโอ้กอดกอดค่ะแม่ให้กำลังใจให้กำลังใจให้เขาด่าแม่มึงเหรอ ในฐานะกูเป็นลูก กูทนไม่ได้ กูก็อยากรู้ว่ามันจะทนได้ค่ะได้ไหมอะเวลากูด่าแม่มันอะด่าโคตรเง่ามันน่ะ แต่กูรักแม่กูกูไม่อยากให้ด่า แต่มันอะ กูพูดได้เลยว่ามันไม่รักพ่อแม่มันเพราะเวลากูด่าโอ้ตามสบายค่ะ เห็นไหมมันไม่ได้เดือดร้อน อีสำลีแล้วมึงเดือดร้อนหาพระแสงอะไร คนที่มึงควรปกป้อง มึงก็ไม่ปกป้อง แต่ละอย่างแต่ละอันน่ะ ออกมาจากปากมึงทั้งนั้น แล้วมึงไม่ต้องไปโอ้โหไปคำนวณค่าแรงไอ้ไหลค่าแรงมันเลี้ยงวัว3 คน ตีต่ำๆนะให้วันละ150มันไม่ได้ไปจับเชือกวัวเลี้ยงทั้งวันทั้งคืนค่ะอีควาย มันก็ไปผูกไว้ ในแต่ละวันมันทำอะไรบ้างโอ้โห ตัดหญ้า ปลูกข้าว บางวันแทบจะไม่มีต้นทุนในการใช้ชีวิตเลย แต่ทำงานน่ะ เรียนมาซะเปล่าใช่ไหมที่มึงพูดอ่ะ มึงบอกว่าเขาเรียนมาโอ้โหเสียเวลาเรียน ต้องมาเลี้ยงวัวขายขี้ได้ปีละ20,000ไปอัดฟาง ก็หมดแล้ว มันได้งานเยอะกว่านั้นนะ สำลีถ้ามึงคิดว่าการทำงานดีมึงลาออกมาทำไม พ่อแม่ก็ส่งให้มึงเรียนนี่ แต่ไอ้ไหล มึงไม่ต้องไปห่วงมึงไม่ต้องไปเสียเวลามึงไม่ต้องไปคิดค่าแรงให้มัน มันส่งตัวเองเรียนตั้งแต่มันจบป.6 มันไม่ได้ใช้เงินพ่อเงินแม่เหมือนมึง มึงเคยส่งกลับมาให้พ่อให้แม่บ้างไหมล่ะ ตอบแทนบ้างไหม ที่เขาส่งมึงเรียน แล้วมึงไม่ต้องไปห่วงไปคำนวณค่าแรงให้มัน อยู่กรุงเทพมันมีต้นทุนค่าห้องค่ากินค่าจิปาถะ มันไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่มึงคิดหรอก อยู่บ้าน โอ้โห มีเงินใช้หนี้จะเอาเงินที่ไหนใช้หนี้งวดรถใช้หนี้นู่นนี่นั่นต้องไปยืมเหรอ มันไม่มีปัญญาใช้เหรอมันก็มีไง เลี้ยงวัวนะสำลี ไม่ได้ขายขี้แต่มันมีลูกออกมาทุกปีไง ขี้มันก็ได้ขายลูกมันก็ออกมาทุกปีก็ขายสิคะ มันไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายแค่มันไปเลี้ยงผูกไว้ ตอนเย็นเอาเข้าคอกกลางวันมันทำอะไรอ่ะถ้ามันไม่ได้ทำนามันก็นอนค่ะพักผ่อน โอ้โหไม่ต้องจับเชือกเลี้ยงทุกทั้งวันโหมันไม่ได้เสียเวลาขนาดนั้นค่ะ ไม่เหมือนไปทำงานเหนื่อยทั้งวันนะ ต้นทุนมันต่างกัน ไอ้ไหลเลี้ยงวัว กูจะบอกให้นะไอ้ไหลเลี้ยงวัวเนี่ยตอนเช้าแค่มันเอาไปผูกไว้กลางวันมันนอน ตอนเย็นมันไปเอาเข้าคอก แทบจะไม่มีต้นทุนเลยนะ อยู่บ้านนอก ดีอย่างเสียอย่าง ไม่ได้เข้าไปในเมืองไม่เสียตังค์มากมาย แต่มึงก็คำนวณด้วยสิมึงไปเอาผ้ามาขาย มึงคำนวณสิ เข็มไมล์รถมึงเดินทุกวัน เดินทุกวัน เดิน วันนี้ ไปกี่กิโล พอถึงกำหนดกี่กิโลมึงต้องเปลี่ยนยางแล้วนี่ มึงต้องเปลี่ยนยางรถมึงต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน บางทีไอ้ไหลทั้งวันแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย แต่มึงต้องมีค่าใช้จ่ายนี่ มึงก็พูดให้ FC มึงฟังบ้างสิ มึงขายผ้ามึงก็ต้องมีต้นทุนแต่ไอ้ไหลแทบจะไม่มีต้นทุนเลย จริงไหมที่กูพูดเนี่ย ถ้ามึงบอกว่ามึงชอบเกษตร โอ้ยหนูชอบเกษตรมากเลย ยาง300-400ต้นน่ะกรีดเองสิคะ กรีดเอง มึงอวดเก่งนี่มึงบอกว่าโอ้โหแต่ก่อนนะฉันกรีดเนี่ยฉันไม่ต้องอาศัยผัวเลย กรีดเลย ฝนก็ไม่ต้องตกฝนก็ไม่ตกแล้วไม่ได้วิ่งฝนไม่ได้วิ่งตากฝนแล้วกรีดเลยมึงชอบ เกษตร มึงทำให้ FC มึงดูหน่อยสิว่ามึงชอบเกษตร ไม่ต้องไปพร่ำพรรณนาโอ๊ย ฉัน เขาไม่อยากให้ก็คนชอบเกษตรเขาไม่อยากให้ทำเกษตร กระแดะว่า ถ้าลูกมึงไม่ตาย มึงก็ทำเกษตรทำเกษตรจนเป็นหนี้ดินพอกหางหมูไปเรื่อยๆของมึงอ่ะขนาดมึงขายของมึงยังได้ยืมเงินธกส.เลยนะ แต่ไอ้ไหลอ่ะตั้งแต่เกิดเรื่องมามันยังไม่กู้ธกส.เลยนะเท่าที่กูรู้อ่ะ แต่มึงกู้ทำไมล่ะ โอ้โหขายผ้าก็ได้เยอะนี่ กู้ทำไมแค่จะทำบุญให้ลูก จริงไหม มึงก็คิดลองคิดของมึงดูบ้าง มึงก็คิดคำนวณของมึงดูบ้างนะ ว่าต้นทุนของมึงวันหนึ่งมึงต้องใช้เท่าไหร่ บางทีไอ้ไหลอาจจะไม่ได้จ่ายเงินสักบาทก็ได้วันหนึ่ง จริงไหม ที่กูพูดเนี่ย โอ้ช่วงนี้วัวมันลง มันก็ขายขี้ไปก่อนหรือไม่ก็มันไม่ได้เดือดร้อนมันก็ไม่ต้องขาย รอให้ราคามันขึ้นก่อน มันไม่ได้เดือดร้อนต้องไปซื้อหัวอาหารมาให้มันกิน ต้องนู่นนี่นั่นต้องโอ้โหต้องบำรุงมากมาย แค่เอาออกไปกินหญ้า หญ้าไม่ได้ซื้อ หญ้าไม่ได้ซื้อนะ สำลี แล้วกลางวันมันทำอะไรได้บ้างมันก็ทำคลิปด่ามึงก็ได้ มันทำคลิปด่ามึงก็ได้ จริงไหมต้นทุนมีอะไรไม่มีแทบจะไม่มีเลย มึงล่ะคิดไปสิต้นทุนมึงวันหนึ่งอ่ะ มึงต้องจ่ายค่าน้ำมันเท่าไหร่เข็มไมล์มึงวิ่งเท่าไหร่กี่กิโล โถ อย่าไปคิดให้คนอื่นอย่าไปคิดแทนคนอื่นเลย คิดของมึงก่อน ว่าสิ้นปีเนี้ยโอ้ไม่ใช่สิ้นปีนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้มึงต้อง รวบรวมเงินไป ให้ค่าทนายเท่าไหร่ มึงต้องขายกี่ผืนขายกี่ชิ้นถึงจะได้ค่าทนาย มันจบรอบเดียวไหมทนายมึงเอาอะแล้วมึงยังต้องกังวลว่าโอ้ย ทนายจะทำงานให้ไหม ทนายจะทิ้งไหม เหมือนทนายของอีปอบอะ ทิ้งลูกความมากี่คน แล้วเอาจริงๆนะที่กูโอ้ยด่าไม่ลื่นไหลเนี่ยนะกูไม่มีสคริปต์หรอกกูอยากจะด่ากูด่าเลยแล้วที่มันตะกุกตะกักนะกูจะบอกให้ กูไม่ได้ซ้อมกูไม่ได้ เป็นนักด่าเหมือนพวกมึงไง ถึงด่าแบบลื่นไหลไม่มีตะกุกตะกักเลย พ่อกูไม่ได้สอนมากูเพิ่งหัดไง กูหัดจากพวกมึงนี่แหละ อีสำลีเหยียดจ้างเหยียดคนเลี้ยงวัวเอ่ย แต่ก่อนมึงก็หัดอยากจะเลี้ยงแต่ ผัวมึงทั้งนั้นนี่ลองมือลองตีนมึงอ่ะ มึงอยากจะเลี้ยงแพะ ผัวมึงนู่นค่ะเป็นคนเลี้ยง มึงอยากจะเลี้ยงวัวผัวมึงนู่นมึงได้ไปหาเอาหญ้าให้วัวกี่ครั้งกัน มึงอยากจะเลี้ยงหมานู่นผัวมึงนู่นค่ะ เก็บกวาดขี้หมา มึงอยากจะปลูกผักหวานนู่นค่ะตายเรียงกันอยู่นู่นข้างบ้านมึง ถ้าไม่มีผัว อดีตผัวมึงอะ ไม่มีอะไรหรอกมึงอะ มึงมีแต่ไปสร้างภาพไงสร้างภาพโอ้เนี่ยฉันเป็นชาวสวนโอ้เนี่ยฉันปลูกทุเรียนโอ้ ฉันเลี้ยงหมาหมาน่ารักมาก ฉันนู่นนี่นั่นมึงมีแต่สร้างภาพตอแหลไปวันๆไงตอแหลไปแต่ละเหตุการณ์ มึงไม่เคยเลี้ยงจริงหรอก มึงก็ไม่เคยทำอะไรสำเร็จเหมือนกัน กูบอกเลยมึงไม่เคยทำอะไรสำเร็จ นู่นผัวมึงนู่นเป็นขี้ข้ารองรับ อย่าดีแต่พูดให้คนอื่นเลย ดูหันดูตัวมึงบ้างสำลี